เสียงคลื่นที่กำลังซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่อง ทำให้พาฝันที่นั่งมองเกลียวคลื่นรู้สึกคิดถึงบ้านที่เธอจากมาทันที หญิงสาวแต่งงานกับนาวินหนุ่มชาวประมงที่อาศัยอยู่ที่เกาะหมาก ส่วนเธอมาจากเกาะหยกทั้งสองเกาะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน แต่ด้วยระยะห่างของเกาะราวห้าร้อยกิโลเมตรต้องใช้เวลาร่วมเดือนในการเดินทางไปหากัน พาฝันทำไมมานั่งมองทะเลแล้วทำหน้าเศร้าแบบนี้ ฉันคิดถึงบ้านคาราพูดถึงเรื่องนี้กี่ครั้งแล้วคุณแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ ฉะนั้นที่นี่คือบ้านของคุณเช่นกัน ชายหนุ่มเดินเข้าไปลูบหัวภรรยา ผมขอโทษที่ขึ้นเสียงไม่เป็นไรค่ะฉันรู้คุณเหนื่อย ว่าแต่วันนี้ได้ปลาเยอะไหมคะก็เยอะอยู่คุณมาดูนี่ ชายหนุ่มจูงมือภรรยาเดินไปยังเรือของตนเขาก้มลงไปหยิบอะไรบางอย่างพร้อมแอบไว้ข้างหลัง อะไรคะผมให้ถ่ายกุ้งแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่าคุณนี่รู้ใจผมนี่กุ้งมังกร ผมจับได้มาหนึ่งตัวคุณอยากกินเมนูอะไรเดี๋ยวผมทำให้ ฉันอยากกินกุ้งย่างฮ่าฮ่าฮ่ากุ้งย่างง่ายไปไหมคุณ ฉันชอบอะไรง่ายๆไม่ยุ่งยาก จริงสิผมลืมไปเลย ทั้งสองคนอาศัยอยู่บนเกาะหมาก เป็นบ้านหนึ่งหลังที่อยู่ติดเชิงเขาริมทะเล ซึ่งห่างไกลกับบ้านหลังอื่นๆที่ส่วนมากปลูกบ้านแถวแถวท่าเรือประมง เช้าวันรุ่งขึ้นคุณรีบตื่นเร็วมีอะไรคะวันนี้ผมจะพาคุณไปสถานที่แห่งหนึ่ง ทั้งสองล่องเรือออกจากฝั่งประมาณสามสิบนาทีแล้วเรือก็ไปจอดอยู่ที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่นี่ที่ไหนคะที่นี่นะหรือเกาะไข่มุก ผมตั้งชื่อมันขึ้นมาเองเพราะทรายที่นี่ขาวดุจไข่มุก ทั้งคู่เดินผ่านต้นไม้หนาทึบริมเกาะ ทะลุเข้าไปในเกาะ ที่มีน้ำตกขนาดใหญ่ มีต้นไม้ดอกไม้สีสันสดใสขึ้นเต็มไปหมดว้าวนี่มันเหมือนฝัน ทำไมที่นี่สวยอย่างนี้นี่คือเกาะที่ยังไม่ถูกค้นพบผมเจอที่นี่เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วจนผมเห็นคุณเศร้าทำให้ผมนึกถึงสถานที่แห่งนี้ ทั้งคู่เพลิดเพลินมีความสุขบนเกาะแห่งนี้กินเวลาจนเกือบค่ำ แย่แล้วคุณนี่ก็เกือบจะค่ำแล้ว เรากลับไม่ทันแน่ จริงด้วยสิ ฉันเห็นลมพายุก่อตัวขึ้นงั้นเราไปหาถ้ำเพื่อหลบฝนก่อนดีกว่า ทั้งคู่รีบเดินไปยังเรือหยิบข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการนอนหลับคืนนี้ออกมา พาฝันคุณดูโน่นสิทั้งคู่มองเห็นถ้ำด้านหน้า เขาเดินไปยังหน้าปากถ้ำทันที นาวินหยุดก่อนคุณเห็นอะไรแปลกๆไหมอะไรหรือพาฝันก็รอยแกะสลักหินตรงด้านบน จริงด้วยสิ แต่ผมว่าไม่น่ามีอะไรหรอกไปเราเข้าไปสำรวจก่อนทั้งคู่ใช้ไม้ทำเป็นคบเพลิงเดินเข้าไปในถ้ำทันที ภายในดูเหมือนว่าจะใหญ่โตกว่าที่คิดเส้นทางด้านในดูคดเคี้ยว ค้างคาวที่เมื่อเห็นแสงไฟต่างบินกรูกันออกมาพาฝันหลบหลังผมไว้อีกค้างคาว ด้านในถ้ำเริ่มชื้นขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปลึกขึ้นกลับได้ยินเสียงน้ำหยดลงพื้น เสียงน้ำ พาฝันผมว่าด้านในน่าจะเป็นแหล่งน้ำ ทั้งคู่เดินเข้าไปด้านในกลับมองเห็นสิ่งที่ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นั่นคือน้ำพุเด็กทารกแน่ๆเด็กทารกหรือใช่ค่ะ พ่อกับแม่ของฉันเคยเล่าว่า คนที่ไม่สามารถมีลูกได้หากดื่มน้ำพุแห่งนี้ จะมีลูกได้ทันทีคุณรู้ได้ยังไงว่าที่นี่คือน้ำพุเด็กทารก แม่บอกว่าน้ำพุเด็กทารกจะมีหินตรงยอดน้ำพุเป็นรูปเด็กทารก และมันอยู่บนเกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่ยังไม่เคยมีใครหาเจอจนกว่าคนที่เจอจะมีวาสนาได้รับเด็กจากที่นี่ หมายความว่าเด็กที่เราจะได้มาคือเด็กที่สวรรค์ส่งมาหรอก็ใช่นะสิงั้นดีเลยคุณดื่มเลยสิหญิงสาวก้มลงไปดื่มน้ำในน้ำพุทันที พลันท้องของหญิงสาว โตขึ้นมายังกับท้องแปดเดือนนาวินคุณดูท้องฉันสินาวินมองท้องของภรรยาด้วยความตื่นเต้น จริงๆด้วย คุณท้องแล้ว ทั้งคู่สวมกอดกันแน่นด้วยความดีใจ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินเที่ยวเล่นบนเกาะทั้งวันทำให้ทั้งสองเผลอหลับไป เมื่อถึงเวลารุ่งเช้าทั้งสองรีบเดินออกมาจากถ้ำ โดยนาวินคอยพยุงภรรยาที่ตอนนี้ท้องโตมาก พาฝันทำไมท้องคุณโตมากกว่าเมื่อวาน ฉันว่าไม่นานน่าจะใกล้คลอดแล้ว ทั้งคู่รีบขึ้นเรือแล้วเดินทางกลับ แต่เมื่อเรือค่อยๆลอยห่างออกไป ปรากฏว่าเกาะที่ทั้งสองเห็น ตอนนี้ได้หายไปแล้วนาวินคุณดูสิเกาะหายไปแล้ว ดีแล้วล่ะให้เกาะมุกแห่งนี้เป็นแค่ความทรงจำแค่เราสองคน จริงๆแล้ว ทั้งนาวินและพาฝันแต่งงานกันเกือบสิบปีแล้วแม้ทั้งคู่จะพยายามเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีลูกสักทีจนพาฝันเกิดอาการน้อยใจ เครียด จนต้องกินยามาระยะหนึ่ง นาวินผู้เป็นสามีคอยปลอบภรรยาอยู่เสมอ เขาคอยบอกเธอว่าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรขอแค่มีกันสองคนเขาก็มีความสุขแล้ว หลังจากทั้งคู่กลับมาถึงบ้านพาฝันก็รู้สึกปวดท้องกระทันหัน นาวินรีบไปบ้านย่าเทพหมอตำแยประจำเกาะเมื่อย่าเทพมาถึง อ้าวเฮ้ยเองท้องตอนไหนทำไมข้าตกข่าวแบบนี้นาวินมองหน้าภรรยาทันที ท้องมาหลายเดือนแล้วจะแต่ฉันยังไม่อยากบอกใครเออเออว่าแต่ท้องเองใหญ่แปลกๆย่าเทพทำคลอดได้สักพักเสียงเด็กที่กำลังร้องไห้ก็ดังออกมา นาวินที่รออยู่หน้าประตูรีบเปิดประตูทันทีเด็กผู้หญิงเอาเองอุ้มไปก่อนแล้วย่าจะทำอะไร ก็ทำคลอดต่อสิหมายความว่ายังไงนาวินรู้สึกงงกับสิ่งที่ได้ยิน ก็มีเด็กอีกคนในท้องไงฮะ ผมได้ลูกแฝด ผ่านไปอึดใจเดียว เด็กอีกคนก็ร้องออกมานาวินรีบไปดูทันที เองได้ลูกอีกคนเป็นเด็กผู้ชายพาฝันยิ้มอย่างมีความสุขก่อนที่จะเป็นลมสลบไป ย่าเทพคอยดูจนพาฝันฟื้นขึ้นมา ทั้งคู่ได้ลูกแฝดชายหญิง แต่ที่น่าแปลก เด็กทั้งคู่มีปานสีแดงรูปหัวใจ บริเวณหลังใบหูเหมือนกัน ทั้งสองคนตั้งชื่อให้ลูกทั้งสองว่า ไข่มุกกับนาวาเด็กทั้งสองคนได้รับความรักจากพ่อและแม่ จวบจนอายุสี่ขวบทั้งสองคนตัดสินใจเดินทางด้วยเรือเดินทางไปยังเกาะหยกเพื่อพาหลานทั้งสองไปหาพ่อและแม่ของพาฝัน ใช้เวลาเดินทางกว่าหนึ่งเดือนกว่าจะถึงเกาะหยกเมื่อเรือเทียบท่า ทั้งสองพาลูกเดินไปหยุดยังบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งริมทะเล พ่อ แม่ หญิงสาวส่งเสียงเรียกทันที เสียงใครแม่มันออกไปดูหน่อย เมื่อแม่ของพาฝันเปิดประตู เธอร้องเสียงหลงพาฝันลูก ทั้งคู่สวมกอดกันร้องไห้ พ่อของพาฝันตกใจรีบเดินมาที่ประตูทันที พาฝัน แล้วนี่เด็กที่ไหน ไข่มุกนาวาไหว้ตากับยายสิทธิ์ลูก ตายายหรอ หมายความว่ายังไงลูก ก็หมายความว่าเด็กสองคนนี้เป็นลูกของหนู และพ่อกับแม่คือตากับยาย ทั้งสองแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ทั้งหมดเข้าไปนั่งคุยกันในบ้าน แม่ดีใจมากๆเลยที่ลูกๆหลานๆมาเยี่ยม แม่หนูมีอีกเรื่องหนึ่งหนูจะมาอยู่ที่นี่ตลอดไป มาหมายความว่าใช่ค่ะหนูกับนาวินตัดสินใจขายบ้านที่เกาะหมากแล้ว จะมาซื้อที่อยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่ค่ะ แล้วนาวินไม่เสียใจหรอเพราะหลุมศพพ่อกับแม่อยู่ที่นู่น ไม่เป็นไรครับเวลามันก็ผ่านมานานแล้ว ตอนนี้ผมไม่คิดที่จะบังคับพาฝัน เพื่อผมอีกแล้ว เขาคิดถึงบ้านมาตลอดสิบสี่ปี แต่ผมนี่แหละที่คิดถึงแต่ตัวเอง ทั้งที่พ่อกับแม่จากผมไปนานแล้ว แต่ผมไม่เคยปล่อยวาง ตอนนี้ผมมีลูกที่น่ารักถึงสองคนมีภรรยาที่เอาใจใส่ความรู้สึก มีพ่อแม่ภรรยาที่ใจดีผมเลยคิดว่าที่นี่แหละคือบ้านที่ผมจะให้ลูกของผมเติบโตมาอย่างมีความสุขจบแล้ว ในหลายๆครอบครัว บางคนต้องเสียสละ เพื่อให้อีกฝ่ายมีความสุข แต่ถ้าทั้งสองใช้ความรัก ความเข้าใจและใส่ใจต่อกัน ต่อให้มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้น ทั้งคู่จะจับมือกัน ฝ่าฟันทุกอย่างไปได้ตลอดไป